ครับทุกคนผมซอน Parinya Phongsupa นะครับ
สวัสดีครับ ผมแซมสุกเกษมอ่อนพูนครับ
ก็กลับมาเจอกับพวกเราใน อี พี ที่ ห้า นะครับ พร้อมกับไฟล์ใน เอส ดี card นะครับ
อืม
ที่เป็นไฟล์
ครับ
G-code เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พระเอกของเราวันนี้เครื่องเอ็ก
อ๋อครับ
วาย แซด DaVinci Junior หนึ่งจุดศูนย์ Pro ครับ
ครับพี่ซอน เรามีไฟล์ใน เอส ดี card เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ขั้นตอนต่อไปในการเตรียมพิมพ์ชิ้นงาน เราต้องทำอย่างไรก่อนครับ
ในเบื้องต้นนะครับก็คือตรวจสอบสภาพของเครื่องนะครับภายนอกก่อนว่ามีการแตกหักอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม อืม ครับ
ดูจากนั้นนะครับลองเอ่อเสียบสายไฟเข้าที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วค่อยเปิดสวิตช์ ลองดูนะครับว่าตัวมอนิเตอร์หน้าจอเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อืม
แล้วก็ลองกดดูนะครับว่าทัชสกรีนโอเคนะครับ เคลื่อนไปตามตำแหน่งต่างๆได้หรือเปล่า
อืม คือเบื้องต้นก็คือตรวจเช็คสภาพภายนอกของเครื่องดูก่อน
ครับ
ว่ามีการชำรุดแตกหักหรือเสียหายอะไรไหม ถ้าทุกอย่างปกติก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็เช็คปุ่มเมนูต่างๆ
ครับ ครับผม
อืม ครับ จากนั้นทำยังไงต่อครับ
ต่อมานะครับก็คือการเตรียมฐานพิมพ์ครับพี่แซม จะเห็นว่าฐานพิมพ์รุ่นนี้เนี่ยเป็นกระจกเนาะ
อืม
นะครับมีข้อดีเลยนะครับหรือจุดเด่นเลยก็คือเวลาพิมพ์กระจกเนี่ยฐานด้านล่างนะครับจะสวยเนียนเรียบเงาเลยนะครับแต่ก็มีข้อสังเกตอยู่ประมาณสองข้อครับพี่แซมด้วยกัน ก็คือเวลาพิมพ์ฐานที่เป็นกระจกนะครับ ควรจะใช้สเปรย์ฉีดผมตัวนี้นะครับก็คือสเปรย์ลงไปก่อนที่จะพิมพ์ จะทำให้ชิ้นงานนะครับติดฐานพิมพ์แน่นขึ้นนะครับไม่หลุดง่ายๆ
อืม ครับ
กับอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือตอนแกะชิ้นงานออกเนี่ยจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเนาะเพราะว่าฐานพิมพ์มันเป็นกระจก
ครับ
ถ้าสมมุติติดแน่นแล้วเราแซะแรงนะครับ ก็อาจจะทำให้กระจกแตกได้ครับพี่แซม
อืม ครับพี่ซอน งั้นแสดงว่าเราจะพิมพ์ชิ้นงานลงบนฐานกระจกเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ชิ้นงานติดแน่นมากขึ้นก็คือฉีดสเปรย์ลงไปบนกระจกก่อน
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วชิ้นงานคือจะแน่นขึ้น
แน่นขึ้นเลย
แต่ถ้าอย่างที่สามก็คือการติดบลูเทป
อือฮึ blue tape ครับ ก็ติด blue tape ลงไปได้
ครับ
หรือติด blue tape แล้วอยากให้ชัวร์กว่าเดิม
อืม
ก็คือฉีดสเปรย์ลงไปได้อีกครับอันนี้ก็จะแน่นมากเลยนะครับโอเค
อ๋อครับ ครับพี่ซอนหลังจากที่เราเช็คตัวฐานพิมพ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนต่อไปต้องเตรียมอะไรครับ
ก็เราลองดูนะครับว่าเครื่องของเราเนี่ยมีเส้นพลาสติกหรือยัง อันนี้สำคัญเลยนะครับ
อืมใช่ ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องนะครับเรายังไม่ได้ใส่เส้นลงไปเนาะนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการใส่เส้นพลาสติก ขั้นตอนการใส่เส้นนะครับ ก็คือเส้นตัวเนี้ยจะเป็นของ เอส วาย แซด Printing นะครับ ก็คือขนาดมันจะพอดีเลยนะครับวางลงไปตรงแท่นสำหรับใส่เส้น จากนั้นนะครับเขาจะมีขั้นตอนอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สามารถดูได้ตามนี้นะครับ โดยอันอันดับแรกเนี่ยก็คือ หยิบเส้นออกมานะครับ เห็นไหมมันจะม้วนนะ มีลูกศรบอก จากนั้นนะครับให้ใส่เส้นไปที่ พอร์ตที่ใส่เส้นตัวนี้นะครับ อ่า ตามขั้นตอนที่สอง แล้วขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือดันไปจนสุด มันจะติดตัวเฟืองนะครับ เฟืองขับของมอเตอร์ ป้อน ป้อนเส้นเข้าไป แล้วก็ขั้นตอนที่สี่เขาบอกว่าให้ดึงนะครับ ตัวก้านสลักตัวนี้ release arm นะครับ เพื่อที่จะคลายตัวเฟืองออกนะครับ แล้วดันเส้นขึ้นไป อ่า มันจะดันผ่านไปได้นะครับ ก็ดันผ่านปุ๊บ มันก็จะดันไปยาวๆเลยนะครับ จะเห็นว่าเส้นเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปตามตัวท่อเทฟลอนทิวนะครับ ตัวนี้ ก็ดันเข้าไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งท่อน ของท่อ อ่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณตรงกลางตรงนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ จากนั้นนะครับมาที่หน้าจอของตัวเครื่องนะครับ เลือกคำสั่งนะครับ กดลูกศรชี้ลงนะครับ เลือกคำสั่ง utilities กดโอเคนะครับ แล้วก็ตัวอันแรกเลยนะครับ ที่เขียนว่า change spool ตัวนี้ กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็กดคำสั่ง load apply setting นะครับ nozzle temp ที่ สองร้อย องศา นะครับ กด apply setting ไปนะครับ สองร้อย องศาเนี่ยเราสามารถไปตั้งค่านะครับ ได้ในตัว setting ของเครื่องอีกทีนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องเนี่ยจะเริ่ม ฮีทหัวพิมพ์นะครับ ไปที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา จากนั้นเนี่ยมอเตอร์ถึงจะ feed ป้อนเส้นเข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับ ก็ตอนนี้อุณหภูมิถึงแล้วนะครับ มอเตอร์ feed เนี่ยก็จะ feed เส้นเข้าไปที่หัวพิมพ์แล้วนะครับ อาจจะเห็นว่ามี ตัวเส้นออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ ก็คือ stop loading เสร็จสิ้นขั้นตอนการใส่เส้นครับ เราก็ใส่เส้นพลาสติกเสร็จแล้วครับพี่แซม
อืม ครับพี่ซอนตอนนี้เราติด blue tape แล้วเช็คเส้นใส่เส้นพลาสติกเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ต่อมาก็คือต้อง calibrate ครับ
อืม
calibrate หมายถึงการตั้งระยะห่างระหว่างหัวพิมพ์กับฐานพิมพ์ครับพี่แซมเพื่อให้มีระยะห่างที่เหมาะสมครับ
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงผมขอเวลา calibrate สักครู่ครับ
ครับ
ครับ หลังจากใส่เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามากดปุ่ม Home จะกลับไปที่หน้าจอหลักนะฮะ ต่อมาคือขั้นตอน calibrate เครื่องนะครับ ให้มาที่คำสั่ง Utilities นะครับ จากนั้นกดโอเคเข้าไปนะครับ กดปุ่มลูกศรเลื่อนลง หาคำสั่ง calibration นะครับ จากนั้นกดโอเค แล้วก็เลื่อนลงนะครับ กด yes calibrate now เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ หัวพิมพ์จะเลื่อนลงมาที่ล่างสุด แล้วจะต้องกดตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์อัตโนมัติ เพื่อที่จะทำการตั้งระยะโดยอัตโนมัตินะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้เครื่องเขาบอกว่า press switch นะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่าสวิตช์ตัวนี้ให้กดลง อ่าจะมีเสียงดังกึกนะครับ จากนั้นก็คือกดโอเคนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องทำงานต่อ โดยที่เครื่องนะครับจะทำงานวัดระยะเนี่ยทั้งหมด เก้า จุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะใช้เวลาสักประมาณสัก ห้า นาทีนะครับ ยังไงรอแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ก็ calibrate complete แล้วนะครับ จากนั้นกดโอเค calibrate เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมครับพี่ซอนก็คือสรุปก่อนที่จะพิมพ์นะครับก็คือเช็คที่ฐานพิมพ์นะครับว่าติด blue tape หรือว่าจะใช้สเปรย์หรือแล้วแต่เพื่อนๆเลือกวิธีที่เหมาะสมจากนั้นก็เช็คเส้นแล้วก็ถ้ายังไม่มีก็คือต้องใส่เส้นพลาสติกเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
calibrate อย่างที่เมื่อสักครู่พี่ซอนทำให้ดูครับ
ครับผม
งั้นก็พร้อมพิมพ์ไหมครับ
ลุยกันเลยครับผม
ครับ
มาถึงขั้นตอนการสั่งพิมพ์ชิ้นงานนะครับ ไฟล์อยู่ในนี้และ เอส ดี card ตรงนี้นะครับจะมีรูสำหรับใส่ เอส ดี card ลงไปนะครับ ให้เราเสียบลงไปปุ๊บ แล้วกดนะครับ ให้ดังแก๊ก อันนี้ก็คือเครื่องจะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ จากนั้นมาที่เครื่องนะครับ มาที่เมนู Build นะครับ from เอส ดี card กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะครับ เป็น Thai Visor นะครับ กดโอเค เครื่องถามว่า start printing เลยไหม พิมพ์เลยไหมนะครับ กด yes เครื่องก็จะทำงานนะครับ ตามที่เรา set up นะครับ หรือตั้งค่าในโปรแกรม Slicer มานะครับก็เราพิมพ์ชิ้นงานออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับ
ขั้นตอนตอนต่อไปนะครับ ก็คือการประกอบจนเป็น Face shield เนาะ
ใช่ครับ
เรามีส่วนประกอบอะไรบ้างครับพี่แซม
ครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นแผ่นใสครับแผ่นใสนะครับถ้าเพื่อนๆมีก็คือเป็นแผ่นใสปกตินะครับแล้วก็ตัดด้านยาวออกมาเจ็ดเซนนะครับและส่วนด้านล่างนะครับตรงมุมทั้งสองข้างนะครับก็ตัดเป็นโค้งมนนะครับเพื่อเวลาใส่แล้วเนี่ยจะป้องกันการบาดนะครับ และอย่างที่สองนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสายรัดแบบรางดุมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะซื้อมายกม้วนเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ขนาดของสายรัดที่จะอยู่ใน Face Shield ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ตัดออกมาประมาณสักสามสิบเซนครับพี่แซม
อ่าสักสามสิบเซน หรือว่าเพื่อนๆลองดูขนาดที่เหมาะสมในการทาบวัดดูนะครับ
ก็เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับเริ่มจากตัวแผ่นใสก่อนเลยนะครับที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมครับ อืม ครับ
ถือตัวโครง Face Shield ไว้นะครับ โดยที่สามเหลี่ยมเนี่ยชี้ขึ้นด้านบน
ครับ
แล้วก็ตัวหูทั้งสองข้างเนี่ยหันเข้าหาตัวเรา
ครับ
นะครับ จากนั้นนะครับ จับปลายของตัวแผ่นใสประมาณนี้นะครับ ให้ได้ประมาณนี้ แล้วก็ใช้มือนะครับ ข้างซ้ายที่เราถือ Face Shield เนี่ยเกี่ยวตัวโครงด้านหน้าขึ้น
ครับ
แล้วสอดแผ่นใสเข้าไปครับ
อืม
สอดเข้าไปตรงกลางเลยให้ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ อ่า ให้จับได้อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นแล้วก็ลูดมาที่ปลายด้านสุดนะครับ อ่า ลูดมาตรงปลายนี้ แล้วค่อยๆดึงด้านบนตัวนี้นะครับขึ้น ค่อยๆดึงขึ้น
อืมก็ดึงไล่ขึ้นครับ
ไล่ขึ้น ใช่ครับ จะใส่ง่ายมากเลยนะครับ
อืม
จะใส่ง่ายมากเลย ทีนี้ตรงโค้งตัวนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะใส่ยาก
ครับ
ทริคก็คือให้เอาตัวโครง Face Shield นะครับ มาชนกับตัวหน้าอกเรานะเพื่อที่จะขยายตัวโครงตัวนี้ออก
ครับ อืม
จะใส่ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวผมลองทำนะครับ
ครับ
เสร็จแล้ว
โอ้โห ไม่ยากเลยครับพี่ซอน
ใช่ครับ มันเป็นทริคนะครับ ก็คือ
อืม
ยืดมันออกเนี่ยก็จะใส่ง่ายเลย
อันนี้คือการใส่ด้านหน้าของแผ่นใส
ครับผม
ครับ
อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็คือนำสายรัดรังดุมนะครับ โดยที่เราเลือกรูรังดุมสักอันหนึ่งนะครับใส่เข้าไป
อืม ครับ คือเกี่ยวไว้กับตรงที่ยื่นออกมาด้านข้าง่
ใช
ของ Face Shield
ใช่ที่เราดีไซน์ไว้นะครับที่เราดีไซน์ไว้
อ่าครับ ครับ
จากนั้นก็นำมาใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ
อืม ครับผม
เรียบร้อยครับ เป็น Face Shield แล้ว เดี๋ยวยังไงผมลองใส่นิดนึงนะครับ
ครับ ว้าว
อ่า
อืม
ก็จริงๆอันนี้ไซส์เนี้ยที่เราพิมพ์ออกมานะครับ ก็คือจะเป็นไซส์ของเด็กเนาะ
ครับ
ก็คือมันจะรู้สึกคับๆไปนิดนึงครับพี่แซม
อืมครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ จากที่ได้ลองพิมพ์ชิ้นงาน สาม มิติ เป็นเจ้า Face Shield นี้นะครับ เพื่อนๆทำได้ไหมครับ
ก็ได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ฝากคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยเนาะ
อืม ครับ
นะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ มีประโยชน์มากเลยครับพี่แซม
ใช่ครับ
ที่เรามาทำตัวโครง Face Shield อันนี้กันนะครับ
อืมครับ
ก็คือได้ทั้งช่วยคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เลยนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าถ้าเราเอ่อออกแบบเป็นนะครับ หรือดีไซน์โมเดลสามมิติเป็นเนี่ย เราก็สามารถสร้างชิ้นงานอะไรที่เราอยากได้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับพี่ซอนถ้าเพื่อนๆได้ออกแบบนวัตกรรมอะไรที่มาช่วยเหลือสังคมแบบนี้นะครับ บอกให้เรารู้ด้วยนะครับครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามพวกเราตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จนถึง อี พี ที่ห้า ในการสร้างเจ้า Face Shield ตัวนี้ครับ
ก็เดี๋ยวในซีรีส์หน้านะครับ จะเป็นการออกแบบโมเดล สาม มิติ โดยใช้โปรแกรม หนึ่ง สอง สาม ดี Design นะครับ
อืมครับ
ก็จะเป็นการออกแบบตั้งแต่เริ่มเลยว่าเครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
ก็จะมีประมาณทั้งหมด ยี่สิบ กว่า อี พี ด้วยกันเลยครับตั้งใจว่าจะทำแบบละเอียดค่อยๆออกมานะครับ
ครับ ครับ
ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดตามพวกเราไว้นะครับ เจอกันซีรีส์หน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ